สวัสดีค่ะ เนื้อหาที่เราจะมาเรียนรู้ในวันนี้ก็คือ Chart and Table ก็คือการแทรกแผนภูมิและแทรกตารางลงในสไลด์ PowerPoint นะคะ หลังจากที่เราได้เรียนการสร้างสไลด์ การสร้าง Bullet การใส่ Bullet List ลงในสไลด์ว่าเป็นอย่างไร มีวิธีการใส่อย่างไร หรือว่าการแทรกกราฟิก หรือว่ารูปภาพลงในสไลด์ ว่ามีขั้นตอนอย่างไร เดี๋ยววันนี้เราจะมา แทรกแผนภูมิและแทรกตารางว่ามีวิธีการทำอย่างไร เรามาเรียนรู้พร้อมๆกันนะคะ อันดับแรกในการแทรก แผนภูมิ เราก็สร้างสไลด์ขึ้นมา 1 สไลด์ จากนั้นไปที่แท็บ Insert ที่แท็บ Ribbon หาเมนูคำว่า Insert จากนั้นเราก็ไปที่เมนู Chart กดเข้าไปค่ะ มันก็จะขึ้น Dialog Box ก็คือ Insert Chart ให้เรานะคะ แล้วก็จะมีประเภทของแผนภูมิให้เราเลือกหลากหลายนะคะ เช่นแบบคอลัมน์ แบบลาย แบบพาย บาร์ แบบ Area แบบ XY แบบ Stock สมมุติว่าเราจะเลือกเป็นแบบคอลัมน์นะคะ เราก็คลิกเข้าไป จากนั้นก็เลือกโอเค รอสักครู่นะคะ จากนั้นก็จะขึ้น ชาร์ตให้เรานะคะ พร้อมกับข้อมูลในตาราง Excel ก็คือข้อมูลในตาราง Excel ก็คือเป็นข้อมูลที่ใช้สำหรับแสดงโชว์ชาร์ตที่เราต้องการนะคะ เราสามารถที่จะแก้ไขข้อมูลในตาราง Excel ได้นะคะ สมมุติว่าเราต้องการแก้ไขใน Category 1 Series 1 จาก 4.3 เป็น 5 จากนั้นเราคลิก 1 ครั้ง เราจะสังเกตเห็นว่าใน Category Series 1 จาก 4.3 มันก็จะเพิ่มขึ้นเป็น 5 นะคะ โอเคนะคะ เรียบร้อยสำหรับการแทรกแผนภูมิลงในสไลด์นะคะ สมมุติเราต้องการเป็นชาร์ตนี้ เราก็ยังสามารถที่จะเปลี่ยนรูปแบบของชาร์ตได้นะคะ ว่าเราจะเอาหน้าตาเป็นแบบไหน มีให้เลือกนะคะ โอเค ต่อไปเราจะมาแทรกตารางลงในสไลด์ว่ามีวิธีการแทรกตารางอย่างไร ก่อนอื่นเราไปที่ปุ่ม Home ก่อนแล้วก็เพิ่มสไลด์ตัวใหม่นะคะ วิธีการแทรกตารางมี 2 วิธีนะคะ วิธีแรกก็คือไปที่แท็บ Ribbon แล้วก็ไปที่เมนู Insert จากนั้นไปที่เมนู Table นะคะ จากนั้นเราก็ลากเมาส์ของเราว่าเราจะเอากี่แถวกี่คอลัมน์ สมมุติเราจะเอา 3 แถว 3 คอลัมน์ เราก็ติ๊กเลือก มันก็จะขึ้นตารางให้เรานะคะ ขึ้นตารางให้เรา 3 แถว 3 คอลัมน์ อีกวิธีหนึ่งก็คือเราไปที่ Insert แล้วก็เราไปที่เมนู Table เหมือนเดิม จากนั้นเราไปคลิกที่เมนู Insert Table มันก็จะขึ้น Dialog Box ขึ้นมาให้เราใส่จำนวนคอลัมน์ที่เราต้องการ แล้วก็จำนวนแถวที่เราต้องการ สมมุติเราจะเอา 4 คอลัมน์ แล้วก็ 2 แถวเหมือนเดิม จากนั้นเราก็กดปุ่มโอเค มันก็จะขึ้นตารางให้เรานะคะ วิธีที่ 2 ในการแทรกตารางทำอย่างไร ไปที่แท็บ Home จากนั้นเราเพิ่มสไลด์ก็คือ New Slide เพิ่มสไลด์ขึ้นมา 1 หน้า จากนั้นเราสังเกตเห็นว่า ในสไลด์ของเราจะมีรูปภาพที่เป็นตารางขึ้นมานะคะ เมื่อเราเอาเมาส์ไปชี้มันจะขึ้นเป็น Insert Table จากนั้นเราก็คลิกเข้าไป มันก็จะขึ้นเป็น Dialog Box เหมือนก่อนหน้านี้นะคะ มันก็ให้เราใส่จำนวนคอลัมน์ที่ต้องการ แล้วก็จำนวนแถว สมมุติเราจะเอาเป็น 6 คอลัมน์ 3 แถว เราก็ใส่จำนวนเข้าไปนะคะ จากนั้นเสร็จเรียบร้อยเราก็กดปุ่มโอเค โอเค เรียบร้อยนะคะ ทีนี้ถ้าเราต้องการที่จะเปลี่ยนรูปแบบเปลี่ยนสีของตารางของเรา เราทำยังไง เราไปที่แท็บ Design ในแท็บ Ribbon จากนั้นเราก็สามารถที่จะเลือกรูปแบบของตารางได้นะคะ ว่าเราจะเอาแบบไหนนะคะ สมมุติเราเลือกเป็นสีเขียว มันก็จะขึ้นมาเป็นสีเขียวให้เรานะคะ ต่อไปเมื่อเราสร้างตารางเสร็จแล้ว เราจะพิมพ์ข้อความลงในตาราง เราจะทำอย่างไร เราสามารถทำได้ดังนี้นะคะ สมมุติเราจะพิมพ์ข้อความลงในช่องแรกของตาราง เราก็พิมพ์ข้อความเข้าไปได้เลยนะคะ สมมุติจะพิมพ์ช่องที่ 2 เราก็คลิกช่องที่ 2 ก็พิมพ์ข้อความไปได้เลย เรียบร้อยนะคะ ต่อไปเราจะมารู้เกี่ยวกับเพิ่มคอลัมน์ เพิ่มแถวว่าเราจะทำอย่างไร อันดับแรกก็คือสมมุติเราจะเพิ่มแถวให้เป็น 4 แถว เราก็คลิกขวา จากนั้นไปที่เมนู Insert คลิกเข้าไป มันก็จะมีให้เราเลือก 4 เมนู ก็คือ Insert Column to the left ก็คือเพิ่มคอลัมน์ฝั่งซ้ายมือ Insert Column to the right ก็คือเพิ่มคอลัมน์ทางขวามือ แล้วก็ Insert Row above ก็คือเพิ่มแถวด้านบน แล้วก็สุดท้าย Insert Row below ก็คือเพิ่มแถวด้านล่าง สมมุติเราจะเพิ่มแถวด้านล่าง เราก็กด Insert Row below มันก็จะเพิ่มแถวให้เรา 1 แถวเป็น 4 แถว สมมติเราจะเพิ่มคอลัมน์อีกคอลัมน์หนึ่งข้างหน้า เราก็คลิกขวา จากนั้นเลือก Insert Column to the left มันก็จะเพิ่มคอลัมน์ให้เราอีก 1 คอลัมน์ทางซ้ายมือนะคะ สมมุติเราจะลบเราไม่ต้องการแถวไม่ต้องการคอลัมน์เราก็สามารถที่จะลบได้สมมุติเราจะลบแถวที่ 4 เราก็คลิกขวาจากนั้นไปที่เมนู delete จากนั้นก็เลือก delete row มันก็จะลบให้เรา สมมุติจะลบคอลัมน์แรกเราก็คลิกขวาจากนั้นไปที่ delete คอลัมน์นะคะมันก็จะลบคอลัมน์ให้เรา สมมุติเราจะลบทั้งตารางทำยังไงก็คลิกขวาจากนั้น delete table นะคะมันก็จะไปทั้งตาราง ต่อไปเราจะมา รวมเซลล์แล้วก็แบ่งเซลล์มีวิธีการทำอย่างไร อันดับแรกเราจะรวมเซลล์สมมุติเราจะรวมเซลล์ 1 2 3 ให้เป็น 1 เซลล์เราทำอย่างไรให้เรา คลิกเมาส์ไปที่ช่องแรกแล้วก็จากนั้นเราก็ คลุมดำทั้ง 3 แถวทั้ง 3 คอลัมน์นะคะ3 เซลล์คลุมดำทั้ง 3 เซลล์จากนั้นเราคลิกขวา ไปที่เมนู Merge Cell Merge Cell ก็คือรวมเซลล์เป็น 1 เซลล์นะคะคลิกมันก็จะ merge ให้เราเป็น 1 เซลล์นะคะ สมมุติว่าเราจะแบ่งเซลล์แบ่งยังไงให้กลับไปเป็นเหมือนเดิมนะคะเราก็คลิกขวาที่เราจะแบ่งเซลล์เราก็กด Split Cell แล้วก็มันจะขึ้น Dialog Box ให้เราใส่ว่าเราจะแบ่งคอลัมน์เป็นกี่คอลัมน์แล้วก็แถวกี่แถวสมมุติเราจะแบ่งเป็น 3 คอลัมน์เหมือนเดิมนะคะเราก็ กดปุ่มโอเคมันก็จะแบ่งให้เราเป็น 3 คอลัมน์เหมือนเดิม โอเค สำหรับวิดีโอการแทรก Chart แล้วก็ Table จบเป็นที่เรียบร้อยนะคะ